นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมมาอะระหัง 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 คาถาบูชาหลวงพ่อสด เพื่อเชื่อมกระแสบุญบารมีกับท่านให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โยทะจันทสโรธัมมะกายสะ กุสโรวโร คุณาธิโก มหาเถโร สิเรนตัง นะมามิหัง นะมะการานุภาเวนะ สทาโสถี ภวันตุเม บทกรวดน้ำ แผ่เมตตาแก่ตนเอง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อหังนินทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อหังอัพยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อหังอนีโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อะนีฆา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด สาธุ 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 ด้วยบุญกุศลนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมถวายแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ในอายตนะนิพพานทั้งในอดีต ปัจจุบันและอนาคต ขอน้อมถวายบุญนี้แด่พระมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ทั้งในอดีต ปัจจุบันและอนาคต ขอน้อมถวายบุญนี้แด่พระมหาโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ ครูบาอาจารย์เทพ พรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระอริยสงฆ์เจ้า อริยบุคคล ผู้ที่มีพระคุณ ผู้ที่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลข้าพระพุทธเจ้าในทุกภพทุกชาติ และขอน้อมบุญนี้ถึงแด่เจ้ากรรมนายเวรที่กำลังส่งผลอยู่ในปัจจุบันนี้ ขอให้ทุกๆท่านได้รับส่วนกุศลผลบุญนี้ แล้วขอให้ทุกๆท่านได้โปรดอโหสิกรรม ขอขมากรรม ขอให้ท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญ และช่วยเปิดทิศเปิดทาง ขอให้ข้าพระพุทธเจ้าและกัลยาณมิตรทุกท่าน ได้รับแสงสว่างทั้งในทางโลกและทางธรรม ได้รับคลื่นของพุทธมนต์ เชื่อมกระแสบุญบารมีได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอให้สิ่งดีๆจงบังเกิดขึ้น เป็นอัศจรรย์ พบปาฏิหาริย์ในชีวิต พบแต่ความดี พบแต่ความโชคดีในทุกอนุวินาทีด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ